กรณีที่สื่อมวลชนและนักวิชาการถูกฟ้องร้องเกี่ยวกับการนำเสนอประเด็นด้านนโยบายสาธารณะและกรณีที่สื่อมวลชนถูกฟ้องร้องกรณีที่เกี่ยวกับการนำเสนอข่าวเรื่ององค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นวันนี้องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันได้จัดเวทีแถลงข่าวนะคะเพื่อที่จะ เสนอตัวเป็นคนกลางเปิดเวทีพูดคุยถกเถียงกับทุกฝ่ายกันอย่างเปิดเผยค่ะ เวทีแถลงข่าวองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันเรื่องการปกป้องการข่มขู่ผู้ให้ข้อมูลกับสังคมเชิญนักวิชาการและสื่อที่ถูกฟ้องร้องแลกเปลี่ยนด้วยก็คือคุณสมโภชโตรักษาผู้ช่วยบรรณาธิการข่าวสถานีโทรทัศน์ช่อง 7 เรื่องเสนอข่าวความไม่โปร่งใสในการใช้งบประมาณอุดหนุนวัดและกรณีคณะกรรมการโทรคมนาคมกสทช.เป็นโจทยื่นฟ้องคดีหมิ่นประมาทดร.เดือนเด่นนิคมบริรักษ์ผู้อำนวยการวิจัยสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยและ Nattha Komolvadhin ผู้ดำเนินรายการที่นี่ ThaiPBS กรณีเสนอข่าวต่ออายุสัมปทานคลื่นความถี่ 1,800 เมกะเฮิรตซ์ ผู้บริหารขององค์กรต่อต้านคอร์รัปชันระบุว่าการปกป้องผู้ให้ข้อมูลเป็นอีกหนึ่งยุทธศาสตร์สำคัญของการทำงานต่อต้านคอร์รัปชันขณะที่หน่วยงานของรัฐควรที่จะเปิดกว้างรับการตรวจสอบในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสาธารณะ
เราต้องปกป้องคนที่มีส่วนที่จะช่วยให้กระบวนการต่อต้านคอร์รัปชันของเราเนี่ยนะคะได้เกิดผลดียิ่งขึ้นนะคะเป็นการที่เราจะต้องให้ที่จะให้ข้อมูลที่เป็นเรื่องข้อเท็จจริงนะคะที่เป็นข้อเท็จจริงซึ่งปราศจากอคติซึ่งเป็นเรื่องข้อเท็จจริงซึ่งสมควรที่จะเป็นที่รับรู้กัน
ผู้ที่ฟ้องเนี่ยถึงแม้ว่าอาจจะเป็นสิทธิ์ตามกฎหมายที่ฟ้องได้นะครับ แต่อยากให้ท่านมองว่า <coughs> คนที่ท่านฟ้องเนี่ยไม่ใช่คู่กรณีของท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณสมโภชโตรักษาก็ดีนะฮะหรือว่าอาจารย์เด่นนิคมรักษ์นะฮะหรือคุณ Nattha Komolvadhin เนี่ยนะครับ ท่านไม่ใช่คู่กรณีไม่ใช่คู่ขัดแย้งท่านนะฮะท่านทำหน้าที่ในฐานะสื่อมวลชน ในฐานะนักวิชาการ ที่พยายามนำข้อมูล ข้อเท็จจริงเปิดเผยต่อประชาชนนะครับ คนที่คือประชาชนเนี่ยเขาอยากทราบบางทีเขาก็ไม่รู้จะไปเอาข้อมูลจากไหนนะครับเพราะฉะนั้นก็จะต้องฟังจากสื่อมวลชนนะครับฟังจากนักวิชาการนะครับแล้วเขาก็จะตัดสินเองว่า ได้รับผลกระทบอะไรยังไงนะครับหรือว่าเขาจะเห็นด้วย ไม่เห็นด้วยนะครับ
รักษาการผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินที่ร่วมเวทีแถลงข่าวด้วยระบุว่าการฟ้องร้องในรูปแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นกับข้าราชการและบุคคลทั่วไปที่มีข้อมูลแต่เมื่อเกิดกับนักวิชาการและสื่อมวลชนอาจจะยิ่งสร้างบรรยากาศให้คนทำงานหวาดกลัว
ว่าการข่มขู่คุกคามคนที่จะให้ปกป้องรักษาประโยชน์ของบ้านเมืองเนี่ยมันสามารถจะเจอได้หลากหลายรูปแบบเหลือเกิน ทีนี้อย่างข้าราชการอย่างผมนี่ก็อาจจะมีอัยการมาแก้ต่างให้นะฮะโดยหน่วยงานเนี่ยขอให้อัยการมาแก้ต่าง แต่ทีนี้ทางสื่อมวลชนทางประชาชนทั่วไปเล่านะฮะ โอกาสอย่างนี้เนี่ยก็จะต้องเจอปัญหานะครับว่าจะต้องไปเสียเวลาที่จะต้องเสียสมองไปแทนที่เราจะทำงานไปข้างหน้าเนี่ยเราก็ต้องมาภาวะพะวงกับไอ้คดี อันนั้นก็คือวัตถุประสงค์อันหนึ่งของคนที่เขาต้องการข่มขู่หรือคุกคาม สื่อก็ดีผู้ให้ข้อมูลก็ดี เพื่อให้เกิดความท้อถอยหรือว่าหยุดชะงักนะ
การเราต้องปกป้องคน
องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบโดยกรณีองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการขอให้สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินและปปช.ตรวจสอบกรณีกทค.ขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดินและปปช.ตรวจสอบ องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันระบุว่าพร้อมที่จะจัดเวทีสาธารณะเพื่อให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้แถลงความจริงเพื่อประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชน